ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ยูโรปัง ขนมปังแซนด์วิชสอดไส้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการทีเด็ดลูกหนี
ทีเด็ดลูกนี้
้ พบหน้าเราไหลหนี้คุณจะไม่มีอีกต่อไป
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเราทำให้หนี้คุณกลายเป็น
ศูนย์
เป็นไงช่วงนี้ มีอะไรจะแนะนำอะไรยังไงอีกบ้างไหม
หนูละค่ะ ไม่หนูเนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้เยาว์ในที่นี้
อ๋อเหรอ
ไม่มีสิทธิ์จะไปแนะนำอะไรใครทั้งนั้น
เสนอแนะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ชี้แนะ แล้วต้องให้พวกไหนอ่ะ
ใช่พี่
อ๋อ
ให้พี่ๆกรรมการ
เราในแผนกรับฟัง
ใช่ค่ะเป็นแผนกรับฟังถูกต้อง
ใช่ไหม อย่างนั้นเราไปฟังเขาก่อนดีกว่านะครับอาจารย์แกบ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาชกรครับ
ครับ
วันนี้อยากแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการ ติดตามโลกสมัยใหม่นะครับคือทุกยุคทุกสมัยทุกคนทุกช่วงวัยเราสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนเนี่ย อายุเฉลี่ยเนี่ยก็จะมากขึ้นเป็นสังคมผู้สูงอายุแต่ว่าพอสังคมผู้สูงอายุมันเจอยุค โลกดิจิทัลเข้ามากระทบเราก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุก็ต้องจำเป็นจะต้องใช้สมาร์ทโฟนใช้การเรียนรู้ AI บางทีเห็นรูปมาเป็นรูปเอ๊ะรูปจริงรูปอะไรแชร์มั่วอะไรเงี้ยครับก็ต้องอาจจะต้องพิจารณาดูว่าบางทีมันใช้ AI สร้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเราแชร์ต่อไปหรือว่าไปไว้บนโซเชียลอะไรต่างๆก็อาจจะนั้นอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายใหม่ๆนะครับซึ่งตอนนี้ ในส่วนราชการต่างๆก็พยายาม เอามาสอนนะฮะเรื่องของกรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุอะไรเงี้ยเขาก็พยายามสอนให้ผู้สูงอายุติดตามแล้วก็เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆก็สอนนะครับเปิดสอนแล้วก็ให้คำแนะนำในกลุ่มโรงเรียนผู้สูงอายุอะไรต่างๆนะครับในกลุ่มหนึ่งก็แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาเติบโตเราจะสังเกตว่าเด็กก็เก่งขึ้นละแต่ว่าการที่เด็กเก่งขึ้นเนี่ยเติบโตมากับยุคดิจิทัลเนี่ยเขาก็ต้องมีการใส่แล้วก็พัฒนาความรู้ไปเรื่อยๆเพื่อจะให้เขาเติบโตมาแล้วสามารถใช้ประกอบอาชีพได้ใช้พัฒนาทักษะอะไรต่างๆได้นะครับก็อยากให้เรียนรู้เรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนทุกช่วงวัยครับ
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
เอ๊ะอาจารย์แล้วถ้าเผื่อโรคใหม่เนี่ยโรงพยาบาลเขามียารักษาไหมฮะ
โรงพยาบาล โรงพยาบาลมี
ยังไงคะโรคใหม่ยังไงคะ
โรคอะไรอ่ะ
โรคอะไรครับ
เขาบอกโรคใหม่ไงเดี๋ยวนี้มีโรคใหม่
อ๋อโรค
มีโรคใหม่
โล
โรคลูกโล
ก is the world
ก
งงเลย
โลกใบนี้
แหมมุกเยอะมีอะไรจะแนะนำกับเขาบ้างไหมคะ
อ้าวพี่จิ้งนวรัตน์ครับ
สำหรับพี่นะคะพี่ก็คล้ายๆกับอาจารย์นะคะคือช่วงระยะนี้พี่เนี่ยจะได้รับงานที่จะไปเนี่ยคืองานเกษียณอายุเยอะมาก
โอ้
เพราะว่าจะมีผู้เกษียณอายุเยอะแล้วก็ตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเขาก็มักจะเชิญพี่ไปนะคะไปพูดให้คุณหมอหรือพยาบาลหลายที่อย่างที่พี่ผ่านมาเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลสมุทรสาคร
อืม
เดี๋ยวก็จะมีศิริราชเดี๋ยวก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องให้กำลังใจพยาบาลที่ทำงานมาตั้งแต่ทั้งชีวิต
โอ้
ใช่ค่ะต้องให้กำลังใจยังไงคือคนเราเนี่ยเราต้องเสียสละ จุดแรกเลยต้องเสียสละอะไรเสียสละที่ว่าเราเรียนจุดนี้เนี่ยคือเหมือนกับเช้าปุ๊บตื่นปั๊บไปทำงานปั๊บกลับบ้านปั๊บมันเป็นตารางและตารางและตารางและทุกอย่างเป็นตารางหมด40 กว่าปี30 กว่าปีจนเกษียณปุ๊บเนี่ยเราต้องเสียสละให้กับคนที่เขาเจริญรอยตามเรามานั่งแทนเก้าอี้ของเรามาทำปฏิบัติงานแทนเรา
อืม
ฉะนั้นเราต้องให้เขาให้โอกาสคนที่กำลังจะมาเกิดแทนเรา
อืม
อย่าเสียใจอย่าน้อยใจอย่ามองตัวเองต่ำต้อยและอย่ามองตัวเองว่าตัวเองเนี่ยด้อยแล้วไม่มีค่าแก่แล้วบางคนถึงขนาดคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นไอ้นี่เลยนะ
อืม ซึมเศร้าเหรอคะ
เป็น ไอ้นี่เลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะซึมเศร้าไปเลย
อืม
เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านการที่แนะนำพี่ก็อยากจะบอกว่าให้ยังออกไปนอกบ้านบ้างนะคะไป ตลาดไปอะไรเยอะแยะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปลูกผักต้องทำผักปลูกเองปลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีความสุขและกลางวันก็นอนพักตกเย็นมาก็ทำกับข้าวทานดูทีวีจบชีวิตมันก็ง่ายๆอ่ะมันวนเวียนอยู่เท่านี้อย่าเสียใจพี่เห็นคนเสียใจมาเยอะและเรื่องว่าไม่อยากเกษียณและเกาะเก้าอี้ไว้แน่นเลย
อืม อืม
เก้าอี้ตัวนี้ที่เราเกาะไว้เนี่ยมันไม่ได้มันเป็นเก้าอี้ของคนอื่น
อืม
เรายืมเขาใช้มา เหมือนเก้าอี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่เราเอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
อันนี้ก็คืออยากได้
อยากได้ก็เอากลับเลย
อันนี้ อันนี้เปรียบ
พูดไปพูดมานี่จะเอาเก้าอี้กลับบ้านเนี่ย
ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้เช้าก็เอามาใหม่เอามา
อันนี้เปรียบเปยใช่ไหมคะ
เออ
ตั้งใหม่
อ๋ออันนี้เปรียบเปย
มันไม่ได้ไงเขาเรียกว่าต้องเสียสละ
อืม
ต้องให้โอกาสกับเสียสละเนี่ย
อืม
มันต้องมาคู่กันเพราะทุกคนก็ต้องเกษียณทั้งนั้นแหละนะคะสำหรับพี่ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ
นี
ครั่บดีเลย
ค่ะผู้มีประสบการณ์
ครับ
อาแอดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ เรื่องสุขภาพอีกแล้วใช่ไหมอยู่กับกีฬาอยู่กับงาน
สายสุขภาพ
ครับ เพราะเรื่องสุขภาพสำคัญ เดี๋ยวจะเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมภารกิจที่จะทำก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าให้ดีก็เล่นกีฬาด้วย นะครับพูดถึงกีฬากีฬามหาชนก็คือฟุตบอลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฟุตบอลนี่คนดูกันทั่วโลก การแข่งขันฟุตบอลต้องมีการเปลี่ยนตัว แต่ว่าถ้าน้องเจินเป็นแฟนพี่ไม่มีเปลี่ยนใจครับ
เนี่ย
โอ
นี่เห็น้ไหมหาได้ตลอด
ย
ได้ตลอด
แวะเขาเรียกแวะ
เหรอ
แวะนิดนึง
แวะมาชมหน่อย
แวะชมใช่ไหม
แวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
แวะชมหน่อยแวะชมหน่อย
โอเคครับ
แม่ค้าขายผักกับการเดินทางที่แสนจะลำบากเมื่อขาดเสาหลักของครอบครัวจนต้องยอมเป็นหนี้รายวัน
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
ลูกหนี้คนแรกวันนี้ครับคุณก้อยจากหนองคาย
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวยจังเลย
อะไรอะ
บังไฟบังไฟ
บั้งไฟอ่ะบั้งไฟบั้งไฟ
บ้องไฟบ้องไฟ
บังไฟบังไฟ
บั้งไฟ
บ้องไฟ
พญานาค
มีพญานาคไหม
บ้องไฟ
มีพญานาคไหม
ฮะ
อันนี้หัวงูอันนี้หัวงูฮะ
ไปนะ
ฮะ
เมื่อกี้หัวงู
หัวงู
มายืนด้วยกัน
อ๋อยังใหญ่
จะได้สองตัว
ยังใหญ่ คือ
หัวงู
ยังใหญ่ไม่พอ อ๋อ
ความรัก ที่สามีของเธอมอบให้เมื่อตอนมีชีวิตอยู่
โอ้
มันเป็นความสุข ที่ยัง
ตึงใจ
ติดตรึง
ตึงอยู่ในหัวใจ
ตรึงอยู่ในหัวใจ
อ๋อ โอ้ตึงอย่างนี้ก็ได้
ตรึงตรึง
ได้ แม้ว่าวันนี้เนี่ยเธอต้อง
ต่อสู้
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 ต่อสู้กับ
พายุ
อะไรอ่ะ
พายุ
มรสุมมรสุม
โลกใบนี้
โลก
โลกที่มาลุมเล้า
โอ้โห
ยังไง
แล้ววันหนึ่ง
เพียงลำพัง
ลำพังเอาเป็นคนเดียว
อ๋อเพียงลำพังอ๋อนี่เพียงลำพังอ๋อไม่ใช่วันหนึ่งแล้วเหรอ
เพียงลำพัง แต่เธอก็ยังฮึด ไม่
เยอะท้อ
ท้อ
ท้อ
ไม่ท้อ
ย่อท้อ
อ๋อ
วิ่ง
สู้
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 เพื่อความอยู่รอด
แหวก
อันนั้นแหวกโพงนะ
แต่
นี่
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 นี่เนี่ยมันก็
ตามมาวนวนวน
วนวนวน วนอยู่แถวเนี้ย
ยังวนเวียนอยู่
วนอยู่รอบๆนั้น
แล้วจะเป็นยังไง ไปดู
ดู
ชื่อก้อยจ้ะชื่อจริงชื่ออำยวนสุขสวัสดิ์จ้ะตอนนี้คือมีอาชีพเก็บผักขายจ้ะเก็บทั่วไปแล้วก็ไปขายตามตลาดนัด พอตกเย็นมาเหลือประมาณ3 โมงเย็นก็ออกไปขายตามหมู่บ้านนะจ๊ะตามก่อสร้าง
แม่ค้าขายผักกับการเดินทางที่แสนจะลำบากเมื่อขาดเสาหลักของครอบครัวจนต้องยอมเป็นหนี้รายวันไปฟังเรื่องราวของเธอกันครับ
เป็นคนจังหวัดหนองคายค่ะตอนเด็กก็เป็นทำนาเนาะ พ่อแม่ก็ทำนาเราตอนเด็กๆเราก็ไปโรงเรียนอยู่บ้านกับตายายพอเรียนเสร็จเสาร์อาทิตย์ก็ไปที่นากับพ่อก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเรียนจบป.6 จ้ะพอทีเนี้ยพอจบป.6 ปุ๊บก็มีคนชื่อป้าแหวงไปหาคนทำงานในกรุงเทพจ้ะเขาก็ติดต่อมาก็มาทำงานในกรุงเทพมาเลี้ยงน้องได้เดือนละ600พอมาอยู่ได้ประมาณสัก 6 เดือนก็กลับไปที่บ้านอันนี้ก็กลับมาใหม่มาอยู่แถวลาดพร้าวมาทำงานโรงงานปลากระป๋องก็เดือนละ600เหมือนกันอยู่ประมาณได้ไม่ถึงครึ่งเดือนอ่ะ คือมันไม่มีแบบมันนอนลำบากนอนกันเยอะนอนแบบในโรงงานอ่ะ มันสลับนอนแล้วมันสกปรก ต้องซื้อกินเองเงี้ยมันลำบาก เนี่ยก็อยู่ไม่ได้ก็ออกกลับไปอยู่บ้านนอกก็ทำนาเหมือนเดิมประมาณเกือบปีแหละก็กลับมาทำงานที่พระราม6โรงงานทอผ้าตรงเนี้ยตรงข้างวัดไส้ทองอะจ้ะ
พบรักกับสามีที่แสนดี
เจอกับแฟน ที่ ข้างวัดไส้ทองมาทำงานโรงทอผ้าพอทำโรงทอผ้าเสร็จก็เขามีคนติดต่อว่าเห็นเราเดินไปตลาด ก็ให้มาทำงานก็มาทำซักผ้า ทำงานบ้าน อันนี้แฟนเขาก็เดินมาตลาด เราก็ทำแบบกอกทรายอ่ะอยู่เขาก็เห็นเขาก็มานั่งคุย ทีนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาก็ ชอบพอกันอ่ะไปบ้านเขาเขาก็พาไปบ้านเขาไปที่แพอยู่ฝั่งแพฝั่งแม่น้ำก็ไปอยู่กับเขาแฟนตอนนั้นก็เรียนจ้ะเขาก็เดินมาตลาดเดินมาซื้อกับข้าวเดินมาซื้ออะไรตลาดอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันประมาณสัก3 เดือนอ่ะตอนเนี้ยพ่อก็มาคนที่ทำงานด้วยหัวหน้าทำงานอ่ะเขาโทรไปหาพ่อให้พ่อลงมาตอนนี้ก็ผูกข้อไม้ข้อมือกันพ่อก็กลับไปอยู่บ้านไปด้วยกันแฟนก็ไปอยู่ด้วยเกี่ยวข้าวทำนาดำนาเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จก็ลงมาอยู่กับพ่อแฟนที่เดิม อันนี้ก็มาท้องลูกคน โตท้องได้7 เดือนก็กลับไปอยู่กับญาติที่จันทร์ ญาติแฟนอยู่กับย่าคลอดเสร็จได้ประมาณ 3-4 เดือนก็กลับมาที่แพต่อมาอยู่กับพ่อแฟนก็ช่วยเขาแม่ผัวทำปลาเค็มแฟนก็ทำกระเป๋ารถเมล์จนลูกได้ประมาณ7 เดือนน่ะก็ออกจากพ่อแฟนก็มาทำสะพานพระราม7แฟนก็ทำก่อสร้างเราก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็มาท้องอีกคนนึง เลิกทำงานก่อสร้างประมาณปี47พ่อสามีเสียก็กลับมาดูแลทีนี้พ่อสามีเขาขายมาลัยเขาก็มายกอาชีพขายมาลัยให้แฟนแล้วพอดีสิทธิ์ตลาดเขายุบ ทีนี้ก็กลับมาจังหวัดนนท์มาขายปลาปล่อยเต่าปล่อยปลาไหลปล่อย
และแล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
พอมาปี59แฟนก็ไปรับเต่ามีคนเอาเต่ามาส่งไปรับเต่าที่ในวัดชะลอคือคันแรกอ่ะเป็นคนชน แล้วหนีแล้วรถมาสวนเลนมาอีกคันหนึ่งก็มาเหยียบแต่คันที่เหยียบกระบะเขาบอกว่าเขาไม่ผิด
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด 33
ทีเด็ดลูกหนี้
และแล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
พอมาปี59แฟนก็ไปรับเต่ามีคนเอาเต่ามาส่งไปรับเต่าที่ในวัดชะลออันนี้ออกไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่านี่ใช่แฟนนายสุนทรไหมบอกว่าใช่ค่ะ บอกว่าสามีได้เกิดอุบัติเหตุนะโดนรถชนก็ไปจ้างมอเตอร์ไซค์วิ่งหามอเตอร์ไซค์พอไปถึง แฟนไม่อยู่แล้วเขาบอกว่าไปที่โรงพยาบาลมากับลูกมาเจออยู่ในห้อง ICU บอกว่าเป็นอะไรมากไหมเขาก็ไม่ให้เข้าไปดู เขาบอกว่ากำลังช่วยอยู่ ทีนี้พอนานก็ประมาณ เกือบ4 โมงเย็นน่ะ เขาก็บอกว่า ช่วยไม่ทันแล้วไม่ไหวแล้วไป หาคนที่ว่ารถชนที่ชนน่ะ เขาก็บอกเขาจะรับผิดชอบพอเผาศพเสร็จ เขาบอกว่าเขาไม่ผิดบอกว่าแฟนกระเด็นมาหาเขาเองคือคันแรกอ่ะเป็นคนชน ชนแล้วหนี แฟนก็จะลุกไปหยิบรถแล้วรถมาสวนเลนมาอีกคันหนึ่งก็มาเหยียบแต่คันที่เหยียบกระบะเขาบอกว่าเขาไม่ผิด
กลับมาตั้งหลักใหม่ แต่ไม่วายต้องรับรู้ข่าวร้ายอีก
พอสามีเสีย ก็กลับไปขายของแทนสามีอาชีพเดิมอาชีพที่สามีขายปลาปล่อยเต่าปล่อย พอขายได้มานานๆเข้าคือไม่ไหวอ่ะคือมันต้องตื่นเช้าตี 4 ตี 5ก็ต้องออกขายไปก็วูบหลับ ตอนนี้ก็ไปโรงพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลเขาก็ไปตรวจว่า ติดเชื้อ เป็นมะเร็งปอดไปเจอ เลิกขายก็อยู่กับลูกเพราะลูกสาวได้ลูกคนเล็กก็มานั่งเลี้ยงลูกให้เขา
สู้สุดชีวิตจนค้นพบธุรกิจใหม่
หยุดขายส้มตำก็ไปทำงานก่อสร้างพอไปทำก่อสร้างเสร็จพอคือว่ากลับดึกกลับมาถึงบ้านก็ทุ่ม 2 ทุ่มอย่างเงี้ยก็ไม่มีเวลาให้ลูกลูกอยู่คนเดียวอันนี้ก็เลยหันมา ลองไปเก็บผักดูว่าเราเดินไปดูเห็นผักมันสวยอะไรเงี้ยที่แรกก็ลองเก็บมาขายก่อนว่ามันขายได้ไหมเก็บกระถินกับตำลึงมาขายก่อนแล้วก็ว่ามันขายได้ แล้วก็เก็บนี่เก็บไปเก็บไปมันก็ขายดีแล้วก็หันไปดูผักบุ้ง
ความจำเป็นที่ทำให้ต้องเป็นหนี้
เป็นหนี้มาตั้งแต่ที่ว่าเริ่มขายส้มตำมาจ้ะ ขายส้มตำนี่แหละเอามาขายลงทุนขายของขายก็ขายไม่ได้ก็ดีก็เป็นหนี้เขาก็ยืมเขามา 5,000 ที่แรกยืมมาก้อนแรกก็ 5,000 ก่อนส่งวันละ250อันเนี้ยก็ไม่ไหวก็ไปกู้เข้ามากู้มาอีก3,000 กู้มอเตอร์ไซค์มากู้มาจ่ายอีกเจ้าหนึ่งอะค่ะเป็นหนี้ตอนนี้ประมาณ 3,000 ถึง 40,000 บาทจ้ะ
ปิดท้ายด้วยการหวนรำลึกถึงคุณความดีของสามีที่จากไป
ตอนที่สามีอยู่ก็ขายของเนี่ยจ้ะส่งลูกเรียน3 คนจบม.3 เรียนเขมาทุกคนค่ะตอนที่แฟนอยู่ก็ไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ให้ทำอะไรเลยพาไปหาหมอตลอดขี่มอเตอร์ไซค์ไปเวลาไปโรงพยาบาลไปสายแสงให้คีโมก็ไป ดูแลดีมากค่ะ ตอนนั้นคิดถึงค่ะคิดถึงแฟนคิดถึงมาก ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใหม่ก็อยู่คิดถึงเขาตลอดเวลาจ้ะ
พี่ก้อยนี่คือแบบชีวิตคือการเดินทางเนาะย้ายขึ้นย้ายลงแบบโอ้โหไปไปมามาตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ตั้งแต่สาว
มี พี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้อง3 คนค่ะ
3 คน
ค่ะ
เป็นคนที่เท่าไหร่
เป็นคนที่3ค่ะ
คนที่3
ค่ะ
คนเล็กเลย
คนเล็ก
ตอนเด็กๆเป็นยังไงคะ
ตอนเด็กๆก็อยู่บ้านกับแม่ค่ะเรียนหนังสือนี่ตอน เวลาอยู่บ้านร้านหน้านาก็พ่อแม่ไปทำนานอนนาเราก็อยู่กับตายาย
อืม อ
เรียนหนังสื
อืม
๋อ
อพอวันศุกร์ตอนเย็นก็จะไปที่นาหาแม่
ครับ
แล้ววันอาทิตย์ตอนเย็นก็จะกลับมาอยู่กับยายเรียนหนังสือค่ะ
อืม อืม
เรียนได้ถึงชั้นไหนครับ
ชั้นป.6 ค่ะ
ป.6 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาทำงาน
ออกมาอยู่บ้าน7ก็ได้ประมาณสักปีกว่าๆค่ะมีคนไปติดต่อหาเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยอายุเท่าไหร่คะเข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพประมาณ15ค่ะ
อืม
15ไปอยู่โรงงานปลากระป๋องเหรอคะ
15 ค่ะ ค่ะทีแรกไปอยู่โรงงานปลากระป๋องแถวลาดพร้าวค่ะ
เออ เออ
ค่ะมากับเพื่อน3คน
แล้วมัน
ค่ะ
สภาพความเป็นอยู่มันเป็นยังไงคะ
ดีไหม
คือมันแบบ มันก็คือคนมันเยอะคนโรงงานนะเนาะค่ะมันเยอะอยู่รวมกันแบบนอนลำบากค่ะ
ครับ อ๋อนอน
มันนอนแบบนอนรวมกันแบบมันไม่เป็นที่อ่ะมันนอนแบบในโรงงานเลยอ่ะ
ครับ อืม
นอนเป็นปลากระป๋องเลย
นอนที่ทำอ่ะ
ลอยเป็นปลากระป๋อง
ค่ะ นอนตามที่เขาทำอ่ะปูผ้าใครได้นอนก่อนก็ได้นอน
ครับ อืม
แย่งที่กันอ่ะ
อ๋อตรงที่ทำงานยืนทำงานตรงนั้นนอนตรงนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ล้างแล้วก็นอนตรงนั้นเลยค่ะ
โอ้โหเหรอ
ฮะ นอนตรงนั้นเลยเห
ค่ะ
โอ
ค่ะ
รอ้
ข้างหลังมันจะเป็นโรงงานเป็นป่าตัวเงินตัวทอง
คือ
เออ
ก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้มันทั้งกลิ่นคาวเนาะ
มันลำบาก ใช่ จะ
มันเพราะว่ามันเป็นอาหารอะใช่ไหม
ใช่
อืม
คะแต่ว่ามันไม่มีที่พักที่แบบแยกออกไป
ใช่ค่ะ ไม่มีให้แบบนั้นเลยค่ะ
สมัยนู้นอาจจะไม่ได้เป็นแบบ
โอ้โห แล้วงี้ทำได้นานไหมครับ
ได้มาตรฐาน
นานประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะคะ
6-7 เดือน
อยู่ไม่ไหว
ค่ะ อยู่ไม่ไหวค่ะ
อะไรงั้นทำอะไรต่อครับ
แล้วก็กินก็ไม่ให้กินต้องซื้อกินเองเงินอ่ะ
เอาเหรอ
อ๋อโรงงานก็ไม่ได้มีให้
ไม่มีให้ค่ะ
อืม
ที่นอนก็คือตามมีตามเกิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชิงกันไป
ค่ะ
นอนเป็นปลากระป๋องเมื่อกี้
แยก ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็เลยกลับบ้านดีกว่าถอยทัพ
กลับบ้านค่ะค่ะ
กลับ
กลับบ้านไป
บ้าน
บ้าน
ทำอะไรอ่ะ
ไปกลับไปก็ไปทำนาละค่ะ
ครับ
เย่ได้ประมาณปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ปีหนึ่งค่ะ
กลับมาใหม่
กลับลงมาใหม่อีกค่ะมากับ
มา
เพราะ
เพื่อนอีก
กับใครอย่างวันนี้
อะไรอ่ะ
มากับเพื่อนกันเองค่ะ
กับเพื่อนอีกแล้ว
ค่ะลงมากับเพื่อนกันเองมา
มาทำอะไรฮะวันนี้
ที่แรกว่าจะมาเลี้ยงน้องทีนี้เขาก็ให้เดือน600ไปมาบอกว่าคนได้แล้วก็เลยมาทำโรงงานทอผ้า
อืม
ตรงข้างวัดไส้ทองอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
ทีนี้
ทำงานทอผ้า
ดีกว่าหน่อยไหมดีกว่าเนาะ
ดีค่ะ ค่ะมันเป็นที่นอนมีที่พักให้
อ๋อ
อืม
รอบแรกเราอาจจะไปเจอโรงงานที่เขาไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่อะไรอย่างนี้อันนี้ก็โอเคละเริ่มปรับตัวได้โตขึ้นแล้วด้วยโรงงานก็ดีอะไรก็ดีเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 พอก็ทำได้ดีมันก็จะให้เป็นเงินเดือนเย็บแล้วก็มันจะมีพิเศษอีกเลิกงาน4 โมงก็จะมีพิเศษถ้าเราไม่เลิกเราก็จะไปตัดแบบตัดที่ได้อะ
ค่ะ
ครับ
โอ
ก็จะให้เป็นตัว
ที
ตัวละ5
อ๋
อืม
บาท
อ่า
อ
ก็จะดีขึ้นหน่อย
ก็โอ้มีรายได้เพิ่มอีกอืม
ค่ะได้เพิ่มอีก
เราก็ไม่กลับห้องเลยสิ
ครับ
กลับเลิกประมาณ 2 ทุ่มค่ะ2
อ๋อ
ทุ่มเลิกงาน
ทำถึง 2 ทุ่มเนาะ
ค่ะ 2 ทุ่มค่ะ
ตัดเพลินเลย
ตัดเพลินเพลิน
แล้วก็กลับกับเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
มันมีห้องพักกับเพื่อนอยู่กัน2 คน
ครับ
ก่อนห้องพักก็ไม่แพง
อืม
อยู่ด้วยกัน2 คนก็พันน้ำไฟด้วย
อืม
1,000เงี้ยค่ะค่ะ
อืม เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
เที่ยง 20ไปแหละมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าแฟนเกิดอุบัติเหตุ ที่แรกเราว่ายังจะไม่เผาศพตำรวจว่าให้เผาไปเลยเขาจะรับผิดชอบวันนี้พอเผาเสร็จอะไรเสร็จแล้วเป็นผิดทั้งคู่
จบแล้ว
ประมาทร่วม
ผิดประมาทร่วม
จบเลย
ค่ะ